บรรดาท่านเพื่อนสเพื่อนสรมิกะทั้งหลายและบรรดาท่านโยค้าวจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาแนะนำก่อนการจะแนะนำเรื่องปฏิบัติพระกรรมฐานก็จะขอนำอาจารณะคือความระพฤติประจำ มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนเพราะจะได้ทราบว่าจริยาที่เราจะต้องปฏิบัติประจำจริงๆเพื่อความอยู่เป็นสุขทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วมีอะไรบ้างสำหรับเจรณะสิบห้านี้ถ้าหากว่าท่านหาันไหล มีความบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่งก็มีหวังว่าในปัจจุบันก็ดีสัมปรายภพกดีท่านจะหาความสุขที่แท้จริงม่ได้หากว่าจะมีความสุขบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์ฉะนั้นขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ในเวลาเพื่อนนบรรดาเพื่อนมีสุสมเนนทั้งหลายจงสังวรระวังข้อวัดปฏิบัติในจรณะสิบห้านี้ครบถว้วนแด้ขอได้โปรดทราบดีว่าการแนะนำในจรณะที่ห้าสบห้านี้แล้วผมถือว่าทุกท่านจำได้และก็ถือว่าทุกท่านปฏิบัติได้ ถ้าบังเอิญท่านผูนใด,ดบอกว่าจําไม่ได้และปฏิบัติไม่ได้นั่นก็หมายความว่าเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ทั้งนี้เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการคนประเภทมีตาเหมือนตากระทูมีหูเหมือนหูกระทะเพราะตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกระทะมองอะไรไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ยิน นี่ฉันจะรับฟังมาก่อนหรือไม่รับฟังมาก่อนก็ตามผมไม่รับทราบรับทราบแปลว่าคําสั่งใดที่สั่งออกไปแล้วถือว่าทุกท่านต้องรู้ถ้าไม่รู้มาก่อนก็ไปถามคนอื่นเขารับฟังมาแลวเมื่อรู้แล้วก็ต้องถือว่าจําได้เมื่อจําได้แล้วก็ต้องถือว่าปฏิบัติได้ จะมาแก้ตัวว่ามาใหม่ไม่รู้อย่างนี้ไม่ได้ที่นี่ไม่มีคำเรียกว่าไม่มีคำให้อภัยไม่มีการให้อภัยกับคนที่ใช้คำว่าไม่รู้หรือไม่ได้เรียนมาก่อนสําหรับวันนี้ก็จะขอพูดจรณะข้อที่สิบจรณะข้อที่สิบมีคำว่าสติแปลว่าระลึกได้ นี่จะเห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เคยปล่อยให้พวกเราใช้คำว่าระลึกไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าเราจะต้องระลึกได้อยู่เสมอนึกอะไรนึกว่าเราเป็นผู้ถึงพร้อมบริสิีแล้วสิ่งของเรามีกี่สิขาบท จำให้ครบปฏิบัติให้ได้แล้วก็ระลึกได้ว่าเราเป็นผู้มีความสำรวมในอินทรีย์คือเระมัจระวังในอินทรีย์ในกระตาหูจมูกลิ้นกายใจตาเห็นรูปไม่ติดอยู่ในรูปหูได้ฟังเสียงไม่ติดอยู่ในเสียงไม่ว่าเสียงดีหรือเสียงชั่วไม่ได้รูปไม่ว่าเรารูปดีหรือรูปชั่ว จมูกกระทบกลิ่นไม่ติดในกลิ่นจะว่ากลิ่นดีหรือกลิ่นชั่วอะไรก็ช่างปล่อยมันไปลิ้งกระทบรสไม่ติดอยู่ในรสกายกระทบการสัมผัสไม่ติดในการสัมผัสนี่เรานึกได้อยู่เสมอเนื้นอกระโพชนีเมตตนยุตาเราก็นึกได้ว่าเราจะบริโภคอาหารแต่พอสมควร ไม่ตกะกละแต่กลามเกินไปไม่เลือกอาหารเกินไปมียังไงกินอย่างนั้นไม่ใช่จะมาตั้งหน้าตั้งตาฟุ่มเฟือยกันอยู่กินเพื่อยังอัตาภาพให้เป็นไปไม่กินเพื่อความอ้วนพีไม่กินเพื่อความผ่องไสไม่กินเพื่อ,อยังกินเลสให้กำเริบแล,แล้วเราก็นึกได้อยู่ว่าเป็นชาคยคาลิาในโยค เราจะเป็นผู้ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วเราจะเป็นผู้ตื่นอยู่ระวังความชั่วมันก็ยามรักษาประตูช่องทางที่ความชั่วจะไหลเข้ามาทางไหนก็ตามทั้งหูทางตา,งตาจมูกริ้งกายใจเราไม่ยอมให้มันไหลเข้ามาในทุกขณะจิต แปลว,ว่าผู้ตื่นอยู่โดยการระมัดระวังความชั่วไม่เกิดเนืนนเราก็ระลึกอยู่ได้เสมอว่าศรัทธาเรามีความเชื่อในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าส่วนใดที่เป็นคำสั่งพระองค์ห้ามเราไม่ปฏิบัติตามส่วนใดที่มีเป็นธรรมะที่เป็นความดีที่พระองค์สนับสนุนเราปฏิบัติตาม และเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีหิริอายความชั่วเราระลึกได้อยู่ด้วยเสมอว่าโอตปะปเราเกรงกลัวความชั่วเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าพระโุสเจะเราเป็นผู้ได้ฟังมากเราจำมากและปฏิบัติตามความที่ดีฟังไว้ด้วย ฟังแล้วก็จําได้ด้วยจะมาบอกกันนะว่าจําไม่ได้ที่นี่ไม่มีคําว่าจําไม่ได้แม้แต่มาที่หลังไม่ได้ฟังยังจะบอกว่าไม่ได้ฟังก็ยังไม่ได้เลยต้องถือว่าฟังแล้วจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เพื่อเข้ามาที่นี่แล้วต้องถือว่ารู้แล้ว จะว่าปฏิบัติอย่างนี้ไม่รู้ว่าผิดไม่ได้ต้องถือว่ารู้แล้วถ้าทาผิดธะทําถูกก็ต้องถือว่าต้องมีโทษและมีคุณตามนั้นแล้วก็จําไว้ได้ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีความเพียรือละความชั่วเพียรทําลายความชั่วให้พินาศไปแล้วก็เพียรสร้างความดีให้เกิดขึ้นนี่เป็นอันคําว่าสติ เราจะต้องมีเป็นปกติจะไปบอกว่าผมเป็นคนลืมไร้สติถ้าไร้สติแล้วก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้าจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ไม่รับคนบ้าแม้แต่คนดีๆไม่ได้ขนาดยังไม่ต้องการจะเอาไว้นี่เป็นอันว่าเราจะต้องมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติตัวสำคัญนั่นก็คือจะต้องมีความรู้สึกว่าสกายทิฐิอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่มีการติดอ,อกติดใจอยู่ในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่น เราถือเสมือนว่าร่างกายเป็นสภาวะอันหนึ่งหรือบ้านเช่าที่เราใช้อาศัชยชัวยช่วคราวเท่านั้นสองวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรอยู่เสมอ สามสีรัปตปรตาปรมารเราจะรักษาสินให้ครบถ้วนไม่ลูกลํำศีนต้องระวังให้ดีนะมีเป็นกฎในสน,นักของเราด้วยและเป็นคำแนะนำานให้เรียกว่าเป็นความประพฤตททิพุทธเจ้าบอกต้องพึกประพฤติและก็เราจะต้องนึกไว้เสมอว่ากามชันทะเป็นภัยสำหรับเรา เรายามหาทานทำลายกรรมมชันทะให้วินาศไปจากจิตสำหรับ5เราจะตัดปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งการรงของจิตเดิมน่าความโกรธความยบบาทให้สิ้นไป 6. เราไม่จะหลงไม่หลงไหลฝ่ายฝันติดอยู่เฉพาะรูปฌานเจ็ดเราจะไม่ติดอยู่เฉพาะอรูปฌาน รวมความมันทั้งรูปประชานและรูปประชานก็ดีแล้ถือว่าเป็นบันไดก้าวไปสู่นิพพานเท่านั้นแล้วก็มานะเราจะตัดมานะความถือตัวถือต,วอตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาให้หมดไปนึกไว้เสมอนะอย่าลืมไม่ได้นะ อุเทจเราจะไม่ทำอารมณ์ไม่พุ่งสั้นทำจิตตรงเฉพาะปฏิพานธ์วิชาเราจะทำลายความโง่เือาวิชาอวิชาโดยมีความเข้าใจในอริยาาสัจสและก็ทำจิตให้เข้าถึงอริยสัจสีอย่างสมบูรณ์แบบนี่ตัวสติที่เราจะต้องนึกไว้อยู่ตลอดเวลาให้นึกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นพระโยคาวจรเราไม่ใช่ปฏิบัติอยู่ในฐานะปัตตุชนคนที่หนานแน่นไปไดรวยกิเลสกิเลสมันจะหนาสักเท่าไหร่ก็ตามถ้ามันหนามากก็เอาฝานถากถ้ามันหนาน,น้อยก็มีถากถ้ามันบางมากก็เอาตะไบถูบางลงไปมากกว่านั้นใช้กระดาษทรายถู ถ้าบานจนทั้งไม่เหลือเลยก็ใช้สบู่ฟอกมันก็หายนี่เครื่องมือที่เราจะถากกิเลสให้มันสิ้นไปมีอะไรบ้างก็ดูจรณะข้อที่สวิวเอ็ดองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าปัญญาจงเป็นผู้มีความรอบรู้อยู่เสมอจงใช้ปัญญาของพิจารณาอารมณ์จิต ว่าเวลานี้อารมณ์จิตของเรายังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายหรือเปล่ายังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือเปล่าหรือว่าเราไปพอใจร่างกายของบุคคลอื่นเขาหรือเปล่าถ้า,ารมอย่างนี้มีอยู่ก็แสดงว่าเราเลวเกินไปสําหรับในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามเป็นอันว่าสัญชาติของเราก็ไม่น่าจะเป็นสัญชาติมนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีสัญชาติคือมีอารมณ์ใจสูง ถ้าเราไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาห่มมาหุ้มห่อร่างกายด้วยผ้ากาสาวพัตอันเป็นธงชัยของพระสัตว์ของพระอรหันต์ก็สแสดงว่าเราเรวกว่าสัตว์ใรชัานประเภทเร็วเพราะว่าสัตว์ประเภทนั้นมันยังไม่เอาผ้าเหลืองไปหุ้มกายมันไม่เป็นการหลอกลวงชาวบ้านนี่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาตัวก้ตัวให้ดี กกจกไม่มีก็ไปดูน้ำใสๆชมกดวงเงาว่าสภาวะรูปร่างของเราไม้แต่ความเป็นอยู่ของเรามันเหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่าปัญญาต้องใช้จุดนี้นะพิจารณาว่าภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา รือว่ากันด้วยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญานี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราและปัญญาก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้เราสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสสสดาห,หรือเปล่าถ้าสงสัยใช้ปัญญาแก้ให้ชัด ว่าประธรรมคําสสั่งอนที่องค์สมเด็จประทรงสวัสดิ์ที่ทรงสอนนะั้มันจริงหรือไม่จริงถ้าผูใ้ใดเจ้าโง่หรือว่าเราโง่ใช้ปัญญานะจะใช้สัญญาแล้วปัญญาก็มาพิจารณาศีลที่เราจะพึงรักษาตามสภาวะของตัวถ้าพระก็มีสิขาหมด 7, ีบท227รวมทั้งพิสมาจารย์ด้วยเป็น300รอเศษ สมณเณรก็มีศิล10ส,สิขาบท10บแล้วมีแล้ก็มีเซกีวัตอีกเจหรวมเป็น85สิบ้าขาบทสำหรับอุบาสุขุมบาศีกาก็มีศินห้ามีศินแปตามอัธยาสัยที่เพึงทำได้ใช้ปัญญาใครคุณพิจารณาสิ่งของเราให้เป็นปกติอย่าให้มันด่างมันปล่อยมันขาดทะลุอย่าให้บกพร่อง ้ามีปัญญาที่อย่างเดียวไม่มีอะไรยากแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่เรียกกัน่ารูปเวทรูปรูปเสียงกินรสและสัมผัสเอาร่างกายคนก็เลยกันคนคนดีใส่คนดีวัตถุคนดีมันสุขโปร่งสะอาด ให้พิจรารณาใกายยคตานุสติและอสุภกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคนงสัตว์แม้แต่ของเราให้ได้ว่ามันมีอะไรน่ารักตรงไหนมันมีอะไรเย็นโยงคงทนตรงไหนมันมีสภาวะทรงตัวหรือว่ามันสลายตัวไปในที่สุดต้องเอาชนะอารมณ์นี้ให้ได้นะจะไปติดอยู่ในตัวรักไม่ได้ต้องเป็นตัวคลายความรัก แล้วก็พิจารณาอารมณ์ที่เราโกรธอารมณ์ที่กระทบกระทั่งที่ปฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งสร้างความไม่พอใจมันเป็นเพราะอะไรจึงไม่พอใจในบุคคลอื่นที่เขากล่าวอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาทิว่าที่เราไม่พอใจที่เราโกรธเขาที่เราเกลียดเขาคิดอาดามัดร้ายเขามัดร้ายเขาเพราะเรามันเลว ถ้าเราดีที่อย่างเดียวก็ไม่มีใครเขาใครจะว่าอะไรมันก็ไม่หนักทีพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่านินทาประสังสานินทาดาสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลกเขาสรรเสริญเราว่าดีถ้าเราเลวมันก็ไม่ดีไปตามคําเขาพูดเขานินทาว่าเราเลวถ้าเราดีเราก็ไม่เลวไปตามคําเขาพูด ดูเถององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกพนามังคณียาจ้างคุณด่าไปบินดาบาเขาก็ตามไปด่าไปเทศที่ไหนก็ตามไปด่าไปอยู่พักก่อนที่ไหนก็ตามไปด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเฉยไม่เคยสะดุ้งสะเทือน ต่อมาท่านสัญชัยบริภาชกเท็ก็นั่งดา่านั่งด่าเฉยๆไม่พอก็ด่าฝากคนอื่นไปให้พ,พ,พ,พระพุทธเจา้าสาบเถิดพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจต่อมาอีกพวกหนึ่งก็ได้แก่สุปิยะปฏิภาชกนั่งด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตลอดคืนอย่างรุ่งพระพุทธเจา้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจระองก็ทรงเฉย ไม่เด็ดร้อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพราะองค์ดีเสร็จแล้วฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเ,เรื่องดีใครเขาจะทาดีเขาจะทำชั่วนะจะไปนั่งโกรธเขาเพื่ประโยชน์อะไรถ้าไม่ถูกใจเราก็สแสงดัแแดงว่าใจของเรามันยังเลวมันยังมีกีเ็ส การที่เขาทำมาที่เขาพูดมาจึงเป็นไม่ถูกใจจึงโกรธไม่ความโกรธมันตัวกินเลยคืออรมค์ุ้มความชั่วจงสังหารความชั่วอันนี้เสียนด้วยอำนาจพรมีหารสีและสกายยทิถีร่วมกันนี่ในข้อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในรูปประชานและรูปประชาน ว่ารูปรชานและอรูปประชานนำสอน้วยการนี้เป็นกําลังของจิตที่จะดึงปัญญาเป็นสะพานให้ปัญญาเข้าประหัตประหารกิเลสให้เป็นสมุทเฉีประหารเท่านั้นไม่ใช่ดีอยู่แค่นี้แล้วก็ใช้พิจารณาต่อไปปัญญาพิจารณาต่อไปว่าการ,ราท,ท,ท,ที่เราจะถือตัวถือตนถือเราถือเขาถือพวกถือค้องถือหมู่ถือคณะว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเรา เสมอเขามันไม่มีประโยชน์คนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันไม่ควรจะอะไรเข้าไปเปรียบไปเทียบให้เป็นการเคลื่อนแข่งกันและ้ทันเรียกว่าถ่อมเกินไปอะไรพวกนี้ไม่ควรคิดคิดว่าทุกคนเกิดมาก็แก่เหมือนกันป่วยเหมือนกันตายเหมือนกันรักสุขเหมือนกันเกลียดทุกข์เหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันได้แบบสบาย จะเสมอไม่เสมอจะดีกว่าจะสูงต่ายจะความต่ำกว่าฉันไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าฉันเป็นมิตรีของท่านแล้น,นี้พอ่ออุาจจจะใช้ปัญญา,าครวบคุมกําลังใจว่าอารมณ์ใดที่จะเกิดขึ้นนั้นเราไม่ต้องการเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียวถึงอวิชชาใช้ปัญญาขา้าจำเนกยแจกลงไปว่าอาวิชชาตัวเกาะ ก็ในอารมณ์ที่เป็นอนุสัยนียังมีความลหลงไหลไฝ่ฝันทอแท้อยู่ในคิดว่าถ้าเราเป็นอนาคามีเราก็มีความสบายไม่ควรจะเจอทียานมากเกินไปให้มันเหนื่อยก็ใช้ปัญญาสอนมันว่าถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเราทำยังไม่ใส่กิจ เราก็จะต้องทําต่อไปในไหนเมื่อเวลามันมีก็ทําลายให้มันวินาศไปให้มันหมดกิจเ,เสียขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหมดอย่าให้ปรากฏว่ามีในจิตปัญญาตัวนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิกล่าวว่าเป็นผู้เข้ามีความเข้าใจในอริยสัจสี่เห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์มีกินเป็นทุกข์ไม่มีกินก็เป็นทุกข์โลกนี้มันทุกข์ไปหมดที่มันจะทุกข์ก็เพราะอาศัยตัณหาคือความทยานอยากเราจะตัดตัณหาความทยานอยากได้ก็เพราะอาศัยหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์สองมีอารมณ์สมาธิตั้งมัน่น สามมีปัญญาพิจารณามีความเข้าใจว่าขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าที่เราเรียกว่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ขวงเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อจิตใจขอระวางขันห้าเส้นได้เวลไรก็ชื่อว่าเราเข้าถึงอริยสัจเหมือนนั้นจัดว่าเป็นพระอริยจเจ้าเบื้องสูงคือพระรหรัน นี่เราว่ากันถึงบัญญาและข้อต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าข้อที่สิองว่าปฐมฌานปฐมฌานนี่เป็นฌานที่หนึ่งที่บรรดาพวกเราเราพุทธบริษัทต้องทำไ,ได้เพราะเป็นฌานโลกีาการที่ทรงฌานที่หนึ่งนี้ไม่มีอะไรยาก เราใช้คำภาวนาและพิจารณาในขั้นห้าคนดีภาวนาในบทใดบทหนึ่งคนดีหรือว่าจะพิจารณาลมให้ใจเขาออกเขา,เขาก็ดีให้จิตมันทรงอยู่อย่างนี้เป็นปกตินี่หมายความว่าไม่ยอมให้ใจของเราเคลื่อนจากอารมณ์ที่เราต้องการอย่างเราอยากจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก เมื่อว่างจากกิตอื่นจิตมันจะมีความรู้สึกขึ้นไปอัตโนมัติรู้ลมเข้าลมออกหรือภาวนาว่าพุทโธธรมโมสังโฆอะไรก็ช่งางจะพิจารณายังไงก็ช่างให้จิตมันทรงตัวแล้วทรงจงกระทั้งอารมณ์จิตนี้แม้จะยินเสียงภายนอกกมาจิตก็ไม่ลำคาญ สามารถใช้คำภาวนาและพิจารณาในได้จัดอย่างนี้ที่ว่าเป็นปฐมฌานแต่สำหรับปฐมฌานนี้มาทำได้แล้วก็ให้มันได้จริงๆอย่าได้ครึ่งครึ่งกลางกลางและจิตก่อนที่จะเข้าปฐมถึงปฐมฌานนี้ต้องระวังหน่อยมันยากตรงนี้เพราะานปฐมฌานไปแล้วมันก็ง่าย เพราะว่าจิตนี่มันมีสภาพกับกรอกมันมีสภาพดิ้นรนมันมีสภาพฟูงซ่านเป็นปกติการรักษาอารมณ์ในระยะต้นที่จะทำจิตให้ถึงถึงประทมชานรู้สึกว่าจะลำบากครุกคลาดสนิทบางทีวันนี้ทรงจิตดีคนนี้ทรงไม่ดีวันนี้ร่างกายไม่คาจะดีแต่จิตสงดรัะวันลุ่งขึ้น คิดว่าวันนี้จะว่าก็ให้เต็มที่จีกบเฟื่อมไปกับกระสับกระสายเป็นอันว่าอรมใจกับการทางกายนี้มันไม่เหมือนกันจะต้องทำใจให้สบายนี่บริการหนึ่งอารมณ์จิตที่9้าข้าไปวันมีอาการห้าหนึ่งขนพองสยองกล้าว สอง,งราาา่างกายน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงสี่ตัวสั่นเนื้อตัวลอยห้าเมีอาการ,ราสาบสั่นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้วันปรากฏขึ้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันอย่าไปนสนใจการสร้างความดีเพื่อจิตเข้าถึงปฐมฌชานเราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าเราจะทำดีอย่างนี้แล้วมันจะตายก็เชิญให้มันตายไปตาติยา,ายัยเราไม่สนใจในการอยู่และการตายของร่างกายเราต้องการอย่างเดียวคืออารมณใจสุขนี่ตอนหนึ่งของอารมณ์จิตที่ต้องคิดก็คือว่าบางท่านจิตเวลาที่จะเข้าถึงปฐมฌานมันเข้าไม่สนิท พอจิตมีรอ,อารมณ์สงัดก็มีความสุขประเดี๋ยวหนึ่งก็มีสภาพสภาพคล้ายๆกับพลัดออกจากที่สูงมีว่าลงมาถอาการอย่างนี้ปรากฏเพิ่งทราบว่านั่นเป็นอาการของจิตที่ไม่สามารถจะทรงอยู่บนกำลังของปฐมฌานได้จิตพลัดจากฌานมีอาการว่าบคล้ายกบตกจากที่สูงอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอาการอย่างนี้บ่อยๆเวลาที่จะเริ่มทําจิตให้เป็นสมาธิให้ดึงลมให้ใจเข้าให้ใจออกให้ยาวๆใจคลายใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาว,ยาว,ยาวคๆคล้ายๆกับเกณฑ์ทหารถ้าสองสามครั้งก็ตั้งเริ่มจับอารมณ์ใหม่อย่างนี้อาการอย่างนั้นจะไม่ปรากฏพระบรรดาสาวกอคองสมเด็จพระบรมสุคตการแนะนําก่อน การเจริญพระกรรมฐานสำหรับในวันนี้ก็ถือว่ายุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปข้าันดาทนานหลายโปรดตั้งใจเตรียมรับฟังคำแนะนำเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานต่อไปแต่ขอเวลานิดหน่อย